สวัสดีครับอยู่กับผมแบงค์ บุญกวีวันนี้ก็ ไป รับ เจ้านำโชคมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจาก ไม่ได้เข้าบ้าน ประมาณ 5-6 สัปดาห์ 5-6-7 สัปดาห์นะครับ หลังจาก ประสบอุบัติเหตุตั้งแต่วันที่ 18 พฤศจิกายน ที่ผ่านมา ก็ โดนประตู ถ้าใครที่ติดตามก็น่าจะเห็น ก็ จะโดน ช่วงท้ายกระบะ ช่วงซุ้มล้อแล้วก็ลงไปหาด้านล่าง ก็ฝั่งซ้ายไม่เท่าไหร่ครับฝั่งซ้ายก็เก็บแผลเดิมนิดหน่อย ข้างประตู ประตูแคบนะครับ ก็ถือว่างานเนียน นี่ครับ รอยกระจกที่ขูด กำแพงเข้าบ้านก็ไม่ได้บอกนะ พี่แกก็เก็บให้ ขัดสีรอบคันเก็บ กันชน ใหม่ เก็บกันชนใหม่ ก็ เปลี่ยนตาไฟใหม่ แก้มใหม่ฝากระโปรงก็ เก็บนิดหน่อยนะครับช่วง เขาเรียกอะไรชายป่ะชายกับฝากระโปรงครับ นิดหน่อยช่วงนี้ กระจกที่ไม่ได้ บอกพี่แกก็เก็บให้ใหม่ครับถือว่าเนียนครับเนียนเนียนเนียน โหนี้ทำเนียนครับช่างบุ๋ม บันงงนะครับ เนียนนะ ตัวนี้เปลี่ยนใหม่เก็บใหม่ครับ แต่ด้านใน ไม่รู้ว่า มันเป็นยังไงนะ ตอนผมไปดูน่ะแก ยังไม่ได้ประกอบนะครับแกถอดออกพ่นแต่ถามแกแกบอกว่าแกพ่นให้นอกในนะ งานก็ถือว่าเนียนนะ เนียน พอสมควร ถือว่าดีเลยแหละ เก็บใหม่นะฮะนี่ แก้มนี่เปลี่ยนทั้งชุดนะเก็บสีแก้มดูรายละเอียด เล็กๆน้อยๆ ไปเก็บให้ใหม่ครับ ก็เข้าทรงเหมือนเดิม เสียอย่างเดียวตาไฟไม่เหมือนกัน ฝั่งนี้ของเดิมของเดิมก็ มันเคลือบแก้วมามันก็จะดูลายๆหน่อย พอรถคันนี้มันเคยเคลือบแก้วมา ทั้งคันนะพี่แกว่ามันเลยอยาก จะขัดยากทำยากหน่อยนิดหน่อย นี่ก็ มาแต่เที่ยวงานกาชาดเมื่อคืน พวกเศษ แมงกลางคืน เต็ม ห้องเครื่องยังไม่ได้ล้างไง ตั้งแต่ล้างมาไม่กี่วันก็ เป็นเรื่องมาก็ ห้องเครื่องก็เลยสกปรกแกก็ตั้งศูนย์ตั้งอะไรให้ใหม่นะครับ แต่ยางฝั่งขวาของผมอยากมีปัญหาหน่อยมันซึม มันอยากซึมหน่อย สมหน้าเจ้านำโชคของเรา เดี๋ยวนามใหม่นะครับ เปลี่ยนชื่อตั้งชื่อให้ใหม่ เอาเป็นเจ้าปีใหม่ก็แล้วกัน ออกมาในช่วงปีใหม่ เศษยงเศษหญ้าเข้าซองนงซองแหนบก็ยังอยู่นะ ติดอัดก็ออก ไม่ออก แกก็ พ่นเก็บรายละเอียดเสร็จแกก็เอาไปล้างให้นะครับล้างเคลือบแลกให้เป็นอย่างดีอ่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าก็แล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ